สิงห์คีรีทิพย์ชวานนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
15 วันได้
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยดอนมวยไทยยิมครับ
อยู่ที่
ปิ่นเกล้าครับ
อ๋อที่ปิ่นเกล้าในกรุงเทพนี่เองมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับ
ครับ มียอดขุนศึกแก่นแก้วแป๊ะยิ้ม
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
จำไม่ได้ครับ
ประมาณ
160กว่า
60กว่าเนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ครับ
เอ้ยอย่างไฟต์นี้น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโล
48 49ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
ครบเครื่องอะนะแล้ววันนี้เราเจอกับ
ครับ
เจ้าพญาไฟ
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลยเป็นไฟต์แรก
ไม่ครับ ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ยังไม่ได้หาไม่เจอครับ
ไม่ได้ดูอ๋อหาไม่เจอเลยไม่รู้ว่าเขาเป็นมวยแบบไหนแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับ ก็เรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์ก่อนนะก็ดูอาวุธเขาด้วยว่ามาแบบไหนใช่ไหม
ครับ ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่นี่วันนั้น
ใช่ครับ
เจอใครไว้นะ
เจอกับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะ
ชนะเขามาใช่ไหมวันนั้นชนะแบบลูกไหนเบียดเบียดกันแล้วพลิกชนะหรือว่า
เบียดเบียดครับ
อ๋อแล้วมาพลิกชนะเขา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
103ครับ
แล้ววันนี้ต่อย100
102ครับ
มีปัญหาเรื่องหนักไหม
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่วันนี้มาเกินหรือมาขาด
ไม่ครับมาเกินนิดๆครับ
มาเกินนิดคือมาวิ่งออกกำลังกายว่านึก
ครับ
<coughs> อย่างไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
3-4 กิโลแล้วครับ
3 กิโลเราคนจังหวัดอะไรนะ
สุราษฎร์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ช่วยเชียร์ให้กำลังใจผมด้วยครับ
ไฟนี้เต็มที่แน่นอนนะเรา
ครับขอบคุณครับ
ต่อยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟแล้วประมาณที่ต่อยมา
30-40 ครั้งครับ
3-4 ครั้งนะก็เต็มที่แน่นอนไฟนี้ร่างกาย
ครับ
100%
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม
ขอบคุณครับ